สิบสาเหตุหลักที่นายทุนหรือลูกค้า จะขอดูหลังโฉนดก่อนซื้อที่ดินนะครับ สิบสาเหตุหลักนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ดูเจ้าของที่แท้จริงนะครับ อันนี้คือหน้าโฉนด แต่เรายังไม่เห็นหลังโฉนดนะ หน้าโฉนดก็ จะเป็นชื่อของคนนี้ คนก็คนที่ไม่รู้ ไม่ชำนาญในเรื่องของโฉนดนะครับ ก็จะคิดว่าคนนี้เป็นเจ้าของอยู่ เจ้าของที่แท้จริงอยู่ด้านหลังนะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับ ก็คืออันนี้มีการขายกันแล้ว เจ้าของที่แท้จริงตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคนนี้แล้ว แล้วทำไมต้องดูเจ้าของที่แท้จริง ก่อนที่จะวางเงินหรือ บางที่บางแปลงก็มูลค่าเยอะนะครับ ก่อนที่จะวางเงิน ก็ต้องดูเจ้าของที่แท้จริงว่ามีกี่คนนะเจ้าของ อตอนนี้อย่างตัวอย่างอันนี้ก็เจ้าของเป็นคนเดียว ในเจ้าของเป็นคนเดียวก็ยัง นายทุนก็จะต้องดูอีกนะครับ ดูว่า คนเนี้ย คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสหรือเปล่า ถ้าจดทะเบียนสมรสนะครับ ตอนวางเงินเนี่ย ถ้ามีการวางเงินนะครับ ก็ จะต้องให้คู่สมรสนะครับ เป็นพยานนะครับ เพราะมันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ถ้าถึงเวลาจริงแล้วผัวขายเมียไม่ขาย มีปัญหาขึ้นมา ก็วางเงินก็วางไปแล้ว ถึงเวลาไม่ได้ขายก็ต้อง ฟ้องร้องกันอีก ก็วุ่นวายนะครับ อันนี้คือสาเหตุแรกนะครับ ข้อที่หนึ่ง